บันนี้วันที่14ทธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้านายชนาทริ์ขอถวายเสียงสวดสันทยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีมีสมาธิจดจ่อในอัคะลาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถินบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สัมันตาจักวาเลสุอันตาลาคันชันตุเทวตาสัตธรรมม,มูนิลาชันสะสุนันตุสักขโมขทังสักเเกาเมจะรูปเปขิริสิคาลาตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรนาเทจะคาเมตาลูวานาคะาเนเคหาวันทุหิเคเต,เตอุมมาจะยันตุเทวาชาลทาทธาวิสเมยัขะคันธรรมภานาคาติทันตาสันติเก ยังมูนีวาลาจานังสาทาวโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอัยามพทันตาธรรมสาวนากาโลอัยมพทันตาธรรมสวนากาโลอาัยามพทมนาาาามพันตาบทที่สองบทสวดนวัตสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตสรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสลนังกัชามีทุติยัมปีธรรมังสลนังกัชามีทุติยัมปีสร้างขังสลนังกัชามีตั an ติยัมปีพุทธังสลนังกัชามีตัติยัมปีธรรมังสลนังกัชามีตัติยัมปีสังขังสลนังกัชามี บทสวดที sociedad, h, ่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสรนังอัญยังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัตเชนะสตดิเมโหนตุสัพะทานาถิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัตเชนะสตดิเมโหนตุสัพะทา นาติเมสระนังอัญยังสังโคเมสระนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะสดิเมหโนตุสะปทาบทที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสามายังพะคะวะสังเกสุวิหาราติกาปิละวันตุสมิงมะอาวเน มาหาันตพิงคุสังเขนัสติงปัจจามันเตหิตปิคุสะเตหิสัมเพวะอะหันเตหิทัสหิมจัโลกาัาตุหิเทวตาเยปุยเยสันนิปติตาโหติส ภคาวันตังทัสนายปิกุสังขันจะอาทโคจตุน,นังสุนทาวาสกายิกานังเทวะนังเอตตา,าโหติโหสิอายังโคภคกวาสเกสุวิหารติกาปิลวาวันทุสมิงมา หาวเนมหาตาพิงคุสังเคนะสันติงปัญจวมาเตยพิกุสาเรสัมเพเหวาลาหันเตยทัสสะหิจโรุกัาตุอิเทวตาเยปุยเยนสันนิปตะตา,ตาโหติ ภะคะวันตังทัศนายปิคุสังคันจามยันนูนะมมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปัสสังกเมยามาุปัสสังกะมิตาวาภะคะวันโตสันติเกปัจเจกะคาถาเผื่อเสยยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยธาปินามาพลาวาปุริโสสมิจิตังวาภาหังปวาสาเลยยะวาสาลิตังวาภาหังสมิเฉยยเอวเมวะสุนทาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตา ภคาวะโตภุลาโตปาตุลาหังสุอัตโคตาเทวตาภคาวัวันตังอภิวาเทตวะเอกามตังอันทังสุเอกมัมตัมทิตาโคเอกาเทวตาภคาวะตโตสติเกีมังคะทังอาภาเส มหาสมโยปวันนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหิมังธรรมสามยังทังขิตาเยวะอปาลาชิตาสังคันติอัทโคอปาลาเทวตา ภาควันโตสัมติเกอีบังคาทั้งอาาสิตันตะพิขาวูวสมัทธังสูงใจตังอันตาโนอุชุดกังกะมะกังสูสารธีวเนตานิขะเหตาวาอินทาลิยานิลาขันติปัติตาติ อาตโกอปปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตาวาคีรังเชตาวาปะริคังอินทาลคีรังโอหัดจามนเนชาเตจารติสุ ตาวิมาลาจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอทัทโคอัปปลาเทวตาภาคาวโตสันติเกอีมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุตังสัลนังคาตาเซนาเตคาเิสันติอัปาละยะ ภูมิปหายามนุษสังเทหังเทวะกะยังปาลีปูเลนสันติติอทัทโคภะเขาวาปิคูอามันเตสีเยปุยเยนาภิเขเวท ทาสาสุโลกัาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตาทกขโตทัสสนายาพิงคูสังคันจจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตามันทารังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเซสัมปิภะกะวันตานังอะ เอตัาปลามาเยวะเทวตาสันนิปาิตาเหสุสัยทาปิไม่หังเอตลาหิเยปิเตปิขเขเวภาวิสันติอนาคตะมัณธานังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธเตสัมป ภะคะวันตานังเอตาปารา,มาเมยวะเทวตาสันนิปติตาภิภาวิสันติเสยยธาปิไมหังเอ,เอเอเอตาลายาจิเกสามิปิเขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิ พิกาเวเทวก,กายานังนามานิทเทศิสามิพิกาเวเทวก,กายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกังมาสิกโรธาปัาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคุภะคะวะตตวัปะ จันโตสูงภาเขาว่าเอตาตะาวุโวจรสิโลกา,มาุมกัสามิยันทากุมาตาัดาสิตาเยสิตาคีริคัมภาลังไปตัด ตาสามหิตาปุถุสีหะวาันลีนาโลมหังสะปิสัมพุทโนโอธาตามสาสะส,สุนทาวิปสัสสนนามานาวิลาพิโยปจัสเตนาตาวาวเนกาบิลาว,าาวัตเวตโตอาตมันติ สัทธาสาวะกะเกสาสเนลาเตเท,ทวะกาะยาภิกันตาเตวิชาณาถาภิกขวะเตจะอาตัมปะามะากาลุงสุตตะวาพุทธัสาสาสสนงเตสัมปาตุลาหุญานังอมนุสานะทัสสนาอัมเปเกส ตามตักคุงสาหัสังขันตาสัตตลิงสัตังเอเกสาหัสตาสานังอนุอามนุสามนามัตตาสุงอบเบเกนันตามตักคุงติสาสัมพาพุทธาคุงตันจะสมัมพังอาพิ ยายาวะวะกิตวานาจักคุมาตโตอามันตยิสทธาสาวะเกสาสเนละเตเทวกะยาพิงกันตาเตวิชาณธะภิกขวเยวหังกินตายินสามีอานุบุภาโซ สัตสาหาัสสาหยังคากุมมากาปิละวันทาวะาอินทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสัสีโนโมธมะนาอภิกามุงภิกูนังสามิติงวะนังสัตาหาสหัสสัสเห เหมะวตายังขานานัตะวานิโนอินทิมาโตชุติมันโตวันวันโตยศสสัสีโนโมธมานาอภิกามุงพิกูนังสามิติงวะนัง อินเจเตโสลาสันสาหันสายังคานาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสสีโนโมธมานาอวิกามุงพิกูนังสามิติงวะนางเวสามิตาปัญจสันตายขานาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโต ยาสสศาสิโนโมธมามนาอภิกามุภ no ิคูนางสามิติงว่น um ังกุมพิโลลาชกฮิโกเวบุลันสานิเวสนางวินโยนางสตาสหัสสังยานานางปาเยลูปาสติกุพิโลลาชกฮิโกโสปาคาสามิติงว ah ่นัง ปุริมันจาติสังราชาทตาลโทปสาสติคันทปานังอาทิปติมหาลาชายัสสิโสพุตตาปิตาสาวาหโวอินทะนามามหามบาลาินทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสศาสีโนโมธมานาอาภิกามุิิคูนังสมิติงวะนังทักขีนานาธิสังลาชาวิรุลาโหตปะปัสสสติกุมพันธานังอธิปติปาราชายะส,สัตศีโสบุนตาปิตาสาภาโวอินทา นามาหามบาลาิต,ติมันโตชุติมันโตวัน,นวันโตยาสัสสิโนโมธมานะอภิกาบุงพิคูนังสามิติงว่านังปัจจิมจาจทิสังราชาวิรูปังโคปัสสะสตินาคานางอธิป,ปติมหาราชยาสาัสสิโสปุตาปิตัสสะ พาหว,วอินธมามนามหาปาราอิติมัโตสุติมันโตวันวันโตยัสสศสสินโมดธรรมานาอภิกาโมภิคูนั่งสามิติหัวนังปุนตาลันจาทีสังราชากุเวโลตปสสัปัสสติยังคานังอาทิปฏิมหาราชาญาัสสิโสปุนตาปิตันสาพาหัว,วอินทา นามาหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันอวันโตยะสาสีโนโมตมามนาอภิกามุงภิคูนังสามิติงวะนังปูลีมาทิสังถลาตโตทักิเนนาวิรุหาโก ปาชิเมนาวิลุปกโคกุเวโลอุทลังทีสังจันตาโลเตมา,าลาชาสมัตธาจาตุโลทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัฒเวเตสังมหาวีโนทาสา,าคูวัจานิกาสันธามายากุเตนตุ เวนเตนตูวิตูจาวิตูจันทโสโกามเสโทจะกินุคันดูนิคันดูจะปะน้ำโทโอปามานโยจะเทวัสสุโตจะเทเตาลิจิตตาเสโนจะคันทมโพ นาโลราชาชะโนสะโพอ,อาคูปัจจสิโคเจวติติมาปาลูทุสุริยาวัชชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภมาพาหาสหาลาชุปีโมทามานาอภิกามุงพิคูนังสามิติงวะนัง อัทาคูนาภาสานาคาเวสาลา,าหาตัชก,การกรรมพลันสาตาลาอาคูปะยาคาสาหาพิติพิยาติพิยามุนาทตาลาธาจาอาคูนาคายาัสาสีโนเอเอลาวัสโน นามาหานาโคโสปาคาสม,มิติงว่านังเยนาคาลาเชสุสาหาสาัสาห,าหาลันติิมพาธิชาปักค,คิวิสุทธาจาักคูเวหาสยาเตวานามาชาปตาจิตตาลาสุปันนาอิติเตสานามัง อาภายันตาธาตทา,ตทานาคานาคาลาชานะนามาศีสุปันโตเขมะเขมะมากาสิพุโทสัทธาหิวาจาหิอุปาวาหายันตา นาคาสุปันนาสารานาัมะกังสุปุทธังชิตาวชิตลาหัตเธนะสุมุทุสุมุทังอาสุลาสิตาพาตาโลวาสาวะเสเตอิธิมันโตยาสัสิโนกาละกันชามา,าฮาภิสมาอาสุลาธานาเวขาซาเวปจิตติ สุจิตติจัปหาลาโทนามุจีสหสัสต,ตันจะพาเลตมุตตานังสัพเพเวโลจนามกาสันในหิตตวาปาลิงสันหาภาราหุพาธามูปาขามุมสมโยธทธาน,นิพันทันเตปิกูนางสม,มิติงวะนัง อาโปจเทวาปาลวีจ,จเตโชวาโยตถาคมุงวาลูนาวาลูนาเทวาโสโมจายายัสสาสสหัสเมตตาการุณากาจิกาอาคูเทวายาสัสานสีโนเท ทาเสเตท,ทาสันธากายาสัมเพนะนานัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันอวันโตยสัสัสิโมโนโมธามานาะอาพิกามุงพิคูนังสาม,มิติงวะนังเวนดูจัเทวาสาลีจัสมาจัเทเวยามะ จันทสุปนิสาเทวาจันธรรมาคูปุรกิตตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรกิตานักันตานิปุประคิตตวอาคูมันทะพาลาหากาวาสูนังวะส สาวโซโทสังโกปาคาโมปุลินทาโททะเสเตทาสัทธากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงคูนางสม,มิติงวนงะนางอะทาคูสาหาภูเทวาจารามาคีสิขา กาลิวาอาลิตะทักกาจะโลชาจะอุมมาบุพนิพาสีโนวาลุนาสหัสัพสาหัสธรรมาจะอันจาตุจะอเนชากาสูเลยยลูจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสีโนทะสเสเตทัสสะธา กายาสัพเพนาณตะนวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยา,าศาสีโนโมตมานาอภิกามุงพิคูนังสวิติวรังสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตตะมาคิดทาปาทูสิกาอาคูอาคูอาโนปะทูสิกา อะทาคูสารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาราคามาหาปาราคาอาคาเทวายัสสัสีโนทาเสเ,เตทสัสทากายาสัพเพนามานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัสิโนโมธมานาอภิกามุภิคูนังสาวิติมมะนาง สุกากาลุมหาอาลุนาอาคูเวคนาสาสหาโอทาตาคัญญาหาปาโมคาอาคูเวเทว,วาวิจักวิจักขนาสาธามันตาหาลคชามิสกาจายสัตส,สิโนทานายังอาคาปุปปะชุนโ,นโยทิสาอาภิสัตสติ ทะเสเตทะสาธากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันอันโตชสาสิสีโนโมธรรมานาอภิกามุงภิคูนังสาม,มิติงว่นังเขมียาตุสิตายามากัตถกาจายาสัสสีโนลัมพิตกาลาลาเมาเศธะโชติ นามาจะาอาสาวานิมมาณาลาติโนอาคูอฏฐาคูปารานิมิตาทัสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโต,นนโตยัสสานิโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนางสาม,มิติงวะนังสัทเทเตอาวานิกายาสัพเพนานตะวันนิโน นามนนะวาวเยนาะอาคันชุงเยจันเยสาธิสาส,ะสะหาบาวุธ,ธาชาติมขีลังโอคาตินนะานาสาววงทักเคโคคาตาลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตาสุภาละอามาปาละมันโทจับุนตา พุตตาอิทิมันโตสหสังสานกะกุมาโลติต,ตโซจะโซปาคะสามีติงวะนางสาหัสสารันหามาโซกานังมาหาพารันหามาปิติทาติอุปปันโนชุติมันโตพิสสะมา,ายโยยัสสิสสสโสเทเสธท อิสลาอาคูปัจเจเกตวาสาวาติโนโตเตสันจามัชกโกโตอาคูฮาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสมเพอาภิกันตตเตสินเตเทเวสะพารันหะมเกมาลาเสนาอาภิกามิปัสสะกัส กันนาหะสะมัน,มนีิยังเอาเถอะเอเถอะเอมันทิยังเอทะคันนาหตถะพันธะทะลาเคนะพันธะมันถูโวสะมันตาปาริเวเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัตธะมาหาเซโนกันนาเหเซนัง เปศสยัยปานิทนาตาลาะมาหัจจะสัลังัตาวานาเทเพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคเมโคธนายันโตสะวิชุโกตาทาโสปะปจ,จุทาวัติสังกุโทอาศัยยังวเสตัดจะสพังอภิญยายะวาวากิตวา นะจาจักกุมาตาโตอามัตตยิสัทธาสาวเกเสาสเนาราเตมาลาเสานาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกาโวเตจะอาตัมปะมากะลุงสุตวาพุทธัสสาส,า,ส,า,สา,างวิตะลาเคหิป,กปักกามุงเนสังโลมโลม,มัปิอิจฉยุงสัพเพ วิชิตตาสังขามาพยาตีตายาสัสสิโนโมทันติสาหาพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ